สวัสดีค่ะ ทุกๆคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินซูริกแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะคะว่า เราวันนี้เราจะบินจาก ซูริกไปที่เวียนนานะคะ แล้วก็ บินโดยสายการบิน Swiss Airlines นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะจะเป็นยังไงเนาะบริการจะเป็นยังไงดีไหมนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
Airport. Thank you for your cooperation and for wearing a mask at all times.
มันเป็นการเดินทางที่อึดอัดมากๆค่ะทุกคนเพราะต้องใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็เราจะบินไปลงที่เวียนนาใช่ไหมออสเตรีย คือคุณจะใส่หน้ากากแบบธรรมดาที่เราใส่ไม่ได้นะคะ เราจะต้องใส่หน้ากากแบบนี้นะคะ ทุกคน <sighs> เป็นการเดินทางที่แบบว่าหายใจลำบากมาก ช็อปต่อไปนาฬิกานะคะ เพราะฝากซื้อของนะคะ ไม่ได้ซื้อของฝากนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน lounge ของ Swiss Airlines นะคะทุกคน นี่นะคะ ภายในเราก็จะประมาณนี้ Yeah, right? I do for you, huh? I sit already. สวยมาก ๆ เลย No, thank you. Yeah. Baby. Cheers. เอาอันนี้นะคะ Cheers ค่ะ Love you. โอ้โหทุกๆคนคะจะบอกว่าอันนี้นะคะเรานั่ง business นะคะจาก ซูริกนะคะ ไปลงที่เมืองกรุงเวียนนานะคะ ประเทศออสเตรียเนาะนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องบินลำเล็กนะคะ ประมาณ 120 ที่นั่งนะคะ ทุกคนมันก็จะประมาณนี้เนาะที่นั่งเขาก็จะไม่ใหญ่เหมือนแบบว่าเรานั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไร เรานั่งแบบ ทางไกลแบบเป็น 6 ชั่วโมงหรือ 10 ชั่วโมงนะคะ อันนี้จากซูริกไปแค่เวียนนาก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนสุดก็จะประมาณนี้นะคะ วิวดีมากอากาศดีนะคะ เจอแดดนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเล็กๆนะคะ ที่เราได้เสิร์ฟนะคะ พร้อมกับแชมเปญนะคะ ทุกคนนี่เนาะ ที่นั่งมันก็จะแบบว่าเป็นที่นั่งปกติเหมือนเรานั่ง economy ทั่วไปนะคะ แต่ว่าอาหารมันก็อาจจะต่างจากของแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็น economy นะคะ ก็จะแบบว่าไม่ได้อาหารหรือว่าไม่ได้เครื่องดื่ม เครื่องดื่มอาจจะมีให้นะคะ แต่ว่าอาหารไม่ได้มีให้นะคะ แต่ถ้าเป็นของ business นะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นอาหารให้เนาะแต่ว่าก็จะไม่ใช่มื้อใหญ่นะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ นี่นะคะ Cheers ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบของหวานให้นะคะ ก็จะมีแบบชีส มาเดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันเลยดีกว่า อยู่ที่ซูริกแบบอากาศเน่ามากค่ะทุกคนแบบไม่มีแดด แต่พอขึ้นมาข้างบนเมฆแบบมันอยู่สูงเนาะมันก็แบบเห็นแดดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบทูน่าทาท่าเด้อ โชคดีที่สามีเรากินได้นะคะ ถ้าเป็นแบบทาท่าแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบซีฟู้ดเป็นกุ้งอะไรเงี้ย สามีเรากินไม่ได้ ดังนั้นถ้าเขากินไม่ได้มันก็จะเสร็จเราค่ะทุกคน เราจะกินแทนนะคะ อาวุธพร้อมค่ะ อันนี้ สีเขียวๆนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นซอสอะไรนะ นี่นะ จะออกมิ้นท์ก็ไม่ใช่นะคะ มาค่ะ enjoy ค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่ง เค็มมาก ที่นี่ขาวโพลนไปด้วยหิมะเลยนะคะทุกคน ฝั่งออสเตรียนะคะ นี่ ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่กรุงเวียนนานะคะ เราจะมาต่อเครื่องที่นี่นะคะ แต่ว่าน่าจะรอประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ดิฉันแบบมาต่อเครื่องเนาะ เพราะปกติบินยุโรปนะคะ จะบินตรงตลอดเลย ใครที่แบบว่าเปลี่ยนเครื่องเป็นอะไรเงี้ยโคตรเก่งเลย คือแบบเราไม่รู้ว่าเราไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเลยนะคะ ตั้งแต่บินมา บินตรงตลอดค่ะทุกคน ฮัลโหล นี่ได้แอลกอฮอล์มา
Willkommen an Bord, สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ ถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือในห้องโดยสารของ Business Class นะคะ อันนี้มีไม่ค่อยเยอะเนาะ มีแค่ไม่กี่ที่นั่งนะคะทุกคน ประมาณนี้นะ นี่นะคะ Thank you ที่นั่งก็นี่นะคะ ที่นั่งก็โอเคเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่นั่งก็โอเคนะ นี่นะคะ แบบเหยียดขาสะดวกสบายด้วยปกติขาสั้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอารองเท้ามาใส่ไว้ตรงนี้ได้เนาะนะคะ กระเป๋าเดี๋ยวพอเครื่อง take off เดี๋ยวเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ข้างในเขาก็จะมี แต่มันไม่ค่อยแบบเหมือน private เหมือนของ Swiss Airlines เนาะ Swiss Airlines ตรงฝั่งตรงนี้มันจะขึ้นสูงกว่านะคะ นี่เขาก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ ให้นะคะ สายการบินของออสเตรียนะคะ Austrian Airlines นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเขาก็จะมีหูฟังให้นะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะ หูฟังเนาะนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าคืออะไร เดี๋ยวแกะดูกัน เดี๋ยวรอเครื่องแป๊บหนึ่งเนาะ
Cheers.
Yes.
Ja,
Yeah, so cute. <laughs> อันนี้นะคะก็คือเป็น เหตุผลที่เราจะต้องดื่มนะคะเขาจะมี welcome drink ให้นะคะทุกคน แล้วเราก็สามารถถอ
Oh, I don't know if I.
ดหน้ากากออกได้นะคะทุกคน Cheers baby thank you อันนี้จะเป็น welcome drink นะคะทุกคน เป็นโปรไซโก้นะคะ ไม่ใช่แชมเปญเนาะ ข้างในนะคะ เขาก็จะมีที่นั่งเนาะสะดวกสบายให้นะคะทุกๆคน เขาก็จะมีหมอนให้หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ผ้าห่มนะคะหนึ่งผืน wrap มาแบบน่ารักมากมายเลยนะคะทุกคน เนาะนะคะ แล้วก็จะมีหูฟังให้นะคะ เครื่องดื่มเป็น welcome drink อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นไฟสำหรับอ่านหนังสือนะคะก็จะมีปลั๊กไฟ สำหรับชาร์จมือถือเนาะนะคะเบาะแล้วก็สามารถปรับเอนได้นะคะตามนี่เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าเวลาเราเขามาเสิร์ฟอาหารนะคะ ออกไงวะเนี่ย ที่รัก how can I take it เป็นครั้งแรกที่นั่งสายการบิน Austrian Airlines นะคะ How can I take it <laughs> อ้าว
I don't know.
ผัวกูยังงงเลยอ่ะสิมึง เออ เดี๋ยวเราถามพนักงาน
Tokyo.
<laughs> นะคะ เดี๋ยวพอเครื่อง take off หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ที่นอนเขาแบบนั่งสบายไหมนะ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีเมนูอาหารให้นะคะ คือเราเลือกไปแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะกินอะไรเนาะ นี่เขาก็จะมี อยู่ใส่วะ อันนี้เป็น starter ค่ะ นี่ อันนี้เมนูอาหารนะคะทุกคน แต่ละครั้งแต่ละสายการบินแต่ละเที่ยวบินอาหารมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะทุกคน วันนี้เราจะเลือกเป็น อุ้ยเยอะอยู่นะ วันนี้เราจะเลือกกินเป็น smoked salmon tartare นะคะ แล้วก็ main นะคะ เราจะเลือกเป็น pork fillet pork fillet ใช่ไหมสเต็กนะคะ เป็น pork fillet เนาะ เดี๋ยวเรามาคอยดูหน้าตาอาหารเขานะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเครื่องดื่มเดี๋ยวไวน์เดี๋ยวก็จะตามมาทีละลิตรทีละลิตรทีละนิดนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะมี ชุดหูฟังให้หนึ่งชุดนะคะ อันนี้เราเอากลับบ้านได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าคือเรานั่ง business ใช่ไหมเราก็จ่ายตั๋วมันไม่ใช่ราคาถูกๆใช่ป่ะเราสามารถเอากลับบ้านได้นะคะเนาะแต่หูฟังมันจะเป็นแบบว่าเป็นหูยุโรปเนาะนี่เป็นหัวเป็นสามปลั๊กแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้นะคะในถุงนี้เขาก็จะมี เป็นกระเป๋าแบบว่า cosmetic อะไรอย่างนี้ มีถุงเท้านะคะ ที่ปิดตานะคะทุกคน พวกแปรงสีฟัน ยาสีฟันพอดีเลยไม่ได้เอามา ที่อุดหูนะคะสำหรับคนไหนที่แบบว่าชอบเงียบๆปวดหูนะคะ ใช้ที่อุดหูได้เนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าพวก hand cream นะคะ พวกโลชั่นเนาะ อันนี้เป็นลิปนะคะ ทาลิป เป็นลิปเนาะนะคะ น่ารัก แต่ว่าเราชอบของสายการบินนี้มากเลยอะ กาตาร์นะคะ cosmetic เขาน่ารักมากนะคะ มาแล้วนะคะดินเนอร์ของเรานะคะอันนี้เป็น starter นะคะอันนี้เป็น burrata อันนี้เป็น burrata นะคะนี่ ของเราเป็น tartar smoked salmon นะคะ เขาก็จะมีอันนี้มาให้นะ เป็น พวกมีดส้อมเนาะแล้วก็เกลือพริกไทยน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากนี่ อันนี้ก็จะเป็นเนยนะคะทุกคน น่ากินมากเลยแบบหน้าตาน่ารักมากเลยหยุ่มหยิมมากเลยค่ะทุกคน กินแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ตาม step smoked salmon ก็จะเค็มๆหน่อย En cuenta. Cheers. Cheers. Start holiday.
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ main course นะคะ ก็จะเป็น fillet pork fillet นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็จะมี white cream sauce เราว่าน่าจะเป็น white cream sauce เนาะ แล้วก็จะเป็น ผักนะคะมาให้นะคะ นี่น่าทานมากเลยทุกคน มาค่ะ enjoy ค่ะ มาค่ะ กินกัน วู้อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งนะเราว่า นะคะ เออ <laughs> สลัดค่ะทุกคน สลัดก็จะเป็นแบบผักหยุมหยิมนะคะ <laughs> Cheers baby. Love you. เธอผัวฉันคอแห้ง มาพร้อมกัน ฉันยังอยู่เต็ม นางหมดแล้ว <laughs> อันนี้ของหวานนะคะ ก็จะเป็นอัลมอนด์เค้ก ผลไม้รวมแล้วก็ชีสนะคะ ของเราเลือกเป็น ช็อกโกแลตมูสนะคะ อันนี้ก็มาก่อน อันนี้มาทีหลังนะคะ ทุกคนมาค่ะ enjoy ค่ะ อัลมอนด์เค้ก สามีสั่งอัลมอนด์เค้กแต่เราสั่งช็อกโกแลตมูสนะคะ อร่อย จะบอกว่า เป็นทริปแห่งการกินแล้วก็แบบ ดื่ม วันเดียวแบบ อ๋อปกติ เราจะไม่กินแบบนี้ไง ปกติอยู่บ้านแบบ จะไม่กินของหวานเลย ไฟนี้ไฟเดียวนะคะ เพื่อแบบว่าการเดินทางเท่านั้น แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นไงว่า นั่ง business แล้วเขาเสิร์ฟอะไรบ้าง แล้วเราเลือกอะไรได้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนเห็น อันนี้นะคะก็จะเป็น ในส่วนของ ชีสนะคะ ชีสแล้วก็มีองุ่นนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมนะคะ เครื่องดื่มนี่ถามได้ตลอดเลยนะคะ ถึงแม้ทุกคนจะนอนแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่นอน แต่ถ้าเราอยากจะดื่ม เราก็ถามเครื่องดื่มได้ตลอดจ้า แล้วก็ มันจะมีตรงหลังทางไปห้องน้ำเนาะ ถ้าเกิดแบบบางคน ไม่ว่าจะนั่ง economy ด้วย หรือเปล่าก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าบางคนหิวกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีโซนแบบว่าเป็น snack ให้นะคะ ก็จะมีแบบ พวกกล้วย พวก snack ต่างๆให้นะคะ ก็ไปแบบไปยืนกินได้ หรือว่าถามพนักงานก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยเรานั่ง economy แล้วแบบ ถ้าเกิดเราหิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะคะ ก็คือ เราสามารถถามพนักงานได้ เพราะว่าทางไปห้องน้ำมันจะมีแบบว่าเป็น เคาน์เตอร์แบบที่แอร์เขาแบบเสิร์ฟ บางทีเขาก็จะมีแบบว่าพวกของ snack อะไรอย่างเงี้ย ให้พวกขนมขบเคี้ยวเนาะ กินแบบว่ารองท้องนะคะ เครื่องดื่มถามได้เลย ถ้าไม่เกรงใจคนข้างๆ ที่แบบว่าเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ ถามได้เลย โอ้ย เธอดิฉันกินมูสเค้ก มูสช็อกโกแลตหมดเลยจ้ะ ทุกๆคนคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะนอนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะแบบว่า ทำการเลื่อน <laughs> ที่นอนนะคะ เนาะ เดี๋ยวมาเลื่อน เรามานอนด้วยกันนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ทุกๆคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการปรับเบาะต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนวดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่แบบว่าทำให้แบบ ให้มันเป็นแบบว่าที่นอนแบบเรียบยาวแบบนี้เลยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการปรับขึ้นปรับขึ้นปรับลงนะคะ นี่ก็จะเป็นการทำให้เกิดความสมดุลต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดของไฟนะคะ หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดใครจะแบบว่าอันนี้ก็ สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงในการฟัง เพลง ดูหนังอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็จะมี นี่นะคะ ที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นปลั๊กเนาะให้เรานะคะ สามีหลับแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะตามไปค่ะ นี่นะคะ กดปุ่มนี้แล้วเราก็จะกดปุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอนไปด้วยกันค่ะทุกคน อันนี้คือปรับเบาะยาวนะคะ เราก็จะเริ่มเอนลงไป เอนลงไปนะคะ โอ้ย ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบว่าเอนให้เรานอนได้แบบ สบายเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ ที่จริงพนักงานเขาก็มาถามเรานะคะว่า อ้าว แล้วที่นอนเราอยู่ไหน อ๋อ ที่จริงพนักงานเขาก็มาถามเรานะคะว่า เอ้ย จะเอาแบบเป็นผ้าปูไหม ที่แบบว่าเป็นแบบผ้าลินินอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็บอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็แบบ เออ นอนแบบนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอน breakfast นะคะ แล้วก็เจอกันที่เมืองไทยนะคะทุกคน แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับการ บินจากสวิตเซอร์แลนด์ไปเมืองไทยนะคะ Business Class นะคะ จากซูริกไปเวียนนา แล้วก็เวียนนาไปที่กรุงเทพบ้านเรานะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนจะครึ่งนะคะ เที่ยงคืนครึ่งของเวลาที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่ไทยก็6 โมงจะครึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ตื่นมากิน breakfast ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่าเรายังชินกับแบบว่า เวลาที่ยุโรปอยู่นะคะ <laughs> ตื่นมากิน breakfast ตอนเที่ยงคืนครึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเรามาคอยดูหน้าตาอาหารเช้ากันนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะดีไหมเออเนาะ Thank you. Thank you. มาแล้วนะคะ breakfast ของเราเป็นออมเล็ตเดอร์ แพนเค้กเขาหมดแล้วนะ ตอนนี้เราก็ผ่าน การตรวจ Thailand Pass แล้วนะคะทุกคน กำลังเดินออกไปข้างนอกนะคะ จะบอกว่าสนามบินโล่งมาก รอไม่นานเลยนะคะ รอแป๊บเดียวนะคะ โล่งมาก โล่งแบบไม่เคยเห็นสุวรรณภูมิแบบโล่งขนาดนี้มาก่อน I don't know.